สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องสำนวนไทย ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในมรดกทางภาษาและวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่าของไทยเรา ทุกคนเคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมเราถึงต้องศึกษาและให้ความสำคัญกับสำนวนไทย ก็เพื่อให้เราเข้าใจประเด็นนี้ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูความหมาย ความสำคัญ ประเภท และประโยชน์ของสำนวนไทยกันค่ะ ไปกันเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ความหมายของคำว่าสำนวนไทยกันก่อนนะคะ สำนวนไทยหมายถึงกลุ่มคำหรือประโยคที่มีความหมายแฝง ไม่ได้หมายความตรงตามตัวอักษร แต่มีการใช้ภาพพจน์หรือการเปรียบเปรยเพื่อให้เข้าใจสิ่งที่ลึกซึ้งขึ้น ยกตัวอย่างเช่น น้ำท่วมปาก น้ำท่วมปากหมายถึงการที่เราไม่สามารถพูดหรือแสดงความคิดเห็นได้ เพราะอาจจะเกิดผลเสียตามมาหรือคำว่างมเข็มในมหาสมุทรที่หมายถึงการทำสิ่งที่ยากหรือแทบจะเป็นไปไม่ได้ เห็นไหมล่ะคะว่าสำนวนไทยกับความหมายมีการเปรียบเปรยกันไม่ได้ตรงตามตัวอักษร ต่อไปจะเป็นลักษณะสำคัญของสำนวนไทย สำนวนไทยมีลักษณะสำคัญหลายอย่างที่ทำให้มันมีเสน่ห์และมีคุณค่าทางวัฒนธรรม อย่างการใช้ภาพพจน์ สำนวนไทยมักใช้การเปรียบเปรยที่ทำให้เรามองเห็นภาพได้อย่างชัดเจน เช่นคำว่าเข็นครกขึ้นภูเขา ที่หมายถึงการทำสิ่งที่ยากและลำบากมากหรือการสะท้อนวัฒนธรรม หลายสำนวนสะท้อนวิถีชีวิตของคนไทย เช่นคำว่าน้ำพึ่งเรือ เสือพึ่งป่า ที่หมายถึงการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน แสดงให้เห็นว่าคนไทยในอดีตต้องพึ่งพิงธรรมชาติและช่วยเหลือกันนั่นเองค่ะ การเล่นคำ บางสำนวนเกิดจากการเล่นคำที่มีเสียงคล้องจองกัน เช่นคำว่าตีงูให้กากิน ซึ่งหมายถึงการทำสิ่งที่ทำให้ผู้อื่นได้ประโยชน์โดยไม่ได้ตั้งใจ และสิ่งสุดท้ายคือการใช้อุปมาอุปไมย สำนวนหลายคำใช้การเปรียบเปรย เช่นคำว่าปลาใหญ่กินปลาเล็ก ที่หมายถึงการที่มีผู้มีอำนาจรังแกผู้ที่อ่อนแอ ต่อไปจะเป็นประเภทของสำนวนไทย อย่างที่คุณสุวรรณาเกรียงไกรเพชร ได้แบ่งประเภทของสำนวนไทยออกเป็นสี่ประเภทหลักได้แก่ หนึ่ง สำนวนการเปรียบเทียบ เช่นคำว่า คอขาดบาดตาย หมายถึงเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง สอง สำนวนสุภาษิต ยกตัวอย่างเช่น กันไว้ดีกว่าแก้ ที่แนะนำให้เราระวังไว้ก่อนที่จะเกิดปัญหา สาม สำนวนอุปมาอุปไมย เช่นคำว่า ปลาใหญ่กินปลาเล็ก สี่ สำนวนสุภาษิต เช่นคำว่า รู้หลบเป็นปีก รู้หลีกเป็นทาง ที่หมายถึงการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์อย่างชาญฉลาดนั่นเองค่ะ ต่อไปจะเป็นการใช้สำนวนไทยในปัจจุบัน ตามที่คุณณัฐพงษ์นิมิตบุญได้กล่าวไว้ว่า แม้ว่าสำนวนไทยจะมีต้นกำเนิดจากวิถีชีวิตดั้งเดิม แต่ก็ยังคงถูกนำมาใช้อย่างแพร่หลายในปัจจุบัน โดยเฉพาะในการสื่อสารผ่านทางโฆษณา บทเพลง และสื่อออนไลน์ต่างๆ เพื่อให้เกิดความเข้าใจและเข้าถึงผู้คนได้ง่ายขึ้น เรามาทำความเข้าใจและความรู้จักเกี่ยวกับประโยชน์ของการศึกษาสำนวนไทยกันนะคะ การศึกษาสำนวนไทยช่วยให้เราเข้าใจวัฒนธรรม ความคิด และภูมิปัญญาของคนในอดีตได้อย่างชัดเจน นอกจากนี้ยังช่วยพัฒนาทักษะการใช้ภาษา และสามารถนำไปประยุกต์ใช้งานอย่างสร้างสรรค์ได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะว่า จากที่เราได้พูดมาทั้งหมด จะเห็นได้ว่าสำนวนไทยไม่ใช่แค่คำพูดที่ใช้กัน แต่เป็นสมบัติทางวัฒนธรรม ที่สะท้อนถึงภูมิปัญญาของคนไทยอย่างแท้จริง การศึกษาและนำไปใช้ให้เหมาะสม ย่อมเป็นการช่วยอนุรักษ์และส่งต่อภูมิปัญญานี้ไปสู่คนรุ่นต่อไปได้อย่างยั่งยืน แล้วทุกคนล่ะคะ มีสำนวนไทยที่ชอบกันและที่ใช้กันบ่อยๆไหมคะ ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ดิฉันนางสาว Ratchaneekorn Kumpiro ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ